เจ็บหัวเข่าตำแหน่งนี้ เคยเป็นกันไหมครับตำแหน่งนี้นะฮะเวลาที่เรานั่งไขว่ห้างท่าแบบนี้เป็นนานๆจะมารู้ตัวอีกทีเอ๊ะทำไมฉันเหยียดหัวเข่าเนี่ยมันเจ็บตำแหน่งช่วงโซนนี้จังเลยนะครับผมจะมาบอกว่าจริงๆมันเกิดจากกล้ามเนื้อมัดนี้ชื่อว่ามัดซาทอเรียสครับอยู่ตำแหน่งนี้จุดเกาะปลายของมันจะมาจับกับกระดูกสันหน้าแข้งตรงนี้หัวต่อหัวเข่านี่แหละตรงนี้แหละด้านในของขานะครับแล้วจุดเกาะต้นของกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะลากมาเกาะด้านข้างตรงเนี่ย สะโพกด้านข้างนี่ครับนี่ตรงนี้เลยอุ้งเชิงกรานนี่นะครับ เวลาที่เรานั่งไขว่ห้างเนี่ยมันกล้ามเนื้อจะมีการไขว้แบบนี้นะฮะเขาเรียกกล้ามเนื้อไขว่ห้างก็ได้นะครับหรือมัสซาทอเรียสเนี่ย มันมันถูกยึดอย่างเงี้ยนานๆพอเราจะยืดขาออกเนี่ยกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยคลายเพราะเราไขว่ห้างนานเกินไปมักจะเป็นข้างเดียวเพราะเราจะถนัดนั่งไขว่ห้างข้างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเหยียดหัวเข่าเนี่ยจะมีอาการเจ็บจี๊ดตรงนี้ได้หรือนั่งไปนานๆจะมีอาการเจ็บจี๊ดตรงนี้ได้ให้เราใช้มือเนี่ยอาจจะเอายาหม่องก็ได้นะครับมันนวดนวดคลายแนวกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับเนี่ย เราไล่มาตามแนวของมัดนี้เนาะมันจะไขว่ มันมันจะ <laughs> ไม่ไขว่มันจะไขว้มาอย่างนี้ด้านข้างเนี่ยเราก็นวดไปหมดเลยเอามือขยำนวดนวดนวดนะครับมือขยำนวดนวดขาไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วก็อาจจะไปนวดแผนไทยที่อยู่ใกล้บ้านก็ได้หรือไปนวดกดจุดตามคลินิกแพทย์แผนไทยหรือให้แพทย์แผนไทยประยุกต์เขาช่วยดูด้วยก็ได้ครับเนี่ยมันเกิดจากมัดนี้นะครับนวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะช่วยทุเลาอาการนะครับจำไว้อย่างเดียวครับเวลานั่งนานอาจจะเจ็บมัดนี้ได้พยายามหลีกเลี่ยงการนั่งไขว่ห้างท่าเดิมแบบนี้นานๆแล้วกันนะครับใครๆก็เป็นหมอเองก็เป็นโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ